สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ มาร์คนะครับ Mark Gamer TV นะครับ จำได้ไหมครับ เนื่องจากเราไม่ทำคลิปมานานแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปนะครับ เอาชีวิตรอดนะครับ Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับ ตัดต้นไม้เลยครับ อ๋อ เปลี่ยนไม่ได้ ใช่ไหม จริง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 
โอ้ สวยเลย
เอาละครับตัดต้นไม้เลย
เห็นแบบนี้
อยากกิน
แล้วขวดพวกนี้มีไหมเนี่ย มีไหม
ไม่มี
เนี่ย
ไม่มี
มีรังนก
ไม่มีอะไรอะโหไม่มีแล้ว ถ้ามันมีแค่ในกล่องก็โอ้โห
ไม่รู้ว่าป้าซื้อไปให้ใครหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวถามเขาก่อน
ก็ตายดิ แล้วก็โทรไปถามที่ เอาละครับตัดต้นไม้กันต่อเลยนะครับ เมื่อกี้ไม่มีอะไรนะครับเมื่อกี้เสียง เสียงคนอื่นนะครับ
มานี่อะไรครีมป่ะล่ะ
ไม่รู้
อ่านนี่ดิ
ภาษาอังกฤษ ก็รู้อยู่ว่าหนูไม่ไม่ได้ภาษาอังกฤษ ตอบภาษาอังกฤษอยู่ มาเนี่ยครับตกเลยครับ เอาละครับอันดับที่สองครับ ได้เสร็จก็ไปแปรรูปครับแปรรูปแล้วก็ เออมาวางไว้ อย่างนี้นะครับแล้วก็อย่างนี้นะครับแล้วก็ทำ ที่ขุดนะครับเพื่อเราจะไปขุด เหล็กที่ขุดหิน คืนนี้เราก็จะ
ใครไม่กินก็ไปให้ยายขาวกินกันเลย
เอาบ้านสร้างบ้านในนี้นะครับตรงนี้ อยู่ในนี้ไปก่อนนะครับบ้านเรา คิดเอาเอาอะไร ขยับไม่ได้นะครับแป๊บนึงครับอืมก็ขยับได้ ขยับได้ครับ นะครับอืมอะไรวะ ไม่รู้ทำไมครับเดี๋ยวนี้เป็นอะไรไม่รู้ ยื่นออกไปครับ
พันฝ่าเนี่ยเนี่ย
ยื่นออกไป โอ้โหดันดันดัน นะครับ แล้วครับ ขุดต่อแล้วครับ ทำแผ่นเหยียบสองอันนะครับ ครับอย่างนี้ครับ ก็วางอย่างนี้แล้ววางอย่างนี้ครับ ครับ อืมมันแหลกครับ โอเคครับปิดโหมดแบบไม่มีซอมบี้กันนะ กดผิด อยู่ข้างในอยู่ข้างนอกครับ โอเคครับ
เดี๋ยวพระเอกดังเลยวะเนี่ย
เอาละครับขุดต่อแล้ว
ลีโอดังเลยเว้ยลีโอ
ลีโออะไรล่ะพระเอกมันไม่ใช่ชื่อลีโอ
เดี๋ยวอีนางเอกห้าชื่อ
แฟนนะแฟนนางเอก ชื่อลีโอ ไอ้นี่มันใช่ลีโอที่ไหนล่ะ
ชื่อเฮียชื่อลีโอ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนที่ว่าหนูไปเตะบอลด้วยก็มีนะชื่อลีโออ่ะ
เบียลีโอ เหรอ แล้วพระเอกมันชื่ออะไรอ่ะ
จำไม่ได้ละลืม เพื่อนที่ว่าหนูเคยไปเตะบอลอ่ะ
อืมโอ้ยมันหุ่นมันดีด้วยนะเนี่ย
มีคนชื่อลีโอด้วย ชอบอวด ฮะ
เนี่ยพระเอกหุ่นมันดีนะเนี่ยดูมันใส่เสื้อหุ่นมันดี
ก็ใช่ไงก็บอกแล้วว่าเขาเล่นกล้าม ดาราสมัยนี้นะถ้าไม่เล่นกล้ามเขาไม่เอามาเล่นหนังหรอกถ้าไม่มีกล้ามเขาไม่เอามาเล่นหนังหรอก
อืม อืม หนูรู้หมดนะ เก่งนะศึกษามาจากไหนเนี่ย ฮะ
ก็ความรู้รอบรอบตีน
รอบรอบตัวรอบตีน
ก็วันนั้นน่ะครูครูให้เนี่ย
เออ
ทำงานครูบอกว่าความรู้รอบตีนความจริงมันต้องความรู้รอบตัว
เหรอ ความรู้รอบตัว
ครูบอกความรู้รอบตีน
มีลูกครูเหรอ
ไม่ใช่ ครูจุนศรีอ่ะ
เหรอ
บอกว่าความรู้รอบตีน ชอบพูดกับเด็กอย่างนี้แหละ
ทำ ทำไมเขาพูดอย่างเงี้ย
ไม่รู้เขาชอบพูดอย่างนี้แหละ
ความรู้รอบตีน
รอบตีน
อืม เดี๋ยวไอ้แก่มาต้องรีบบอกนะอย่าดันข้างนี้นะ เดี๋ยวแม่งดันอีกติดอีก
นะครับ ช่วงเวลานี้ ตัดต้นไม้ต่อ ไว้ เสียงแล้วก็ ไม่ค่อยดีนะครับ
ยังดีนะไอ้บีมานะ ไม่มาให้ใครดึงไว้น่ะ
บี สอง บี เรา บี หนึ่ง ใช่ไหมยา
อืม
บี หนึ่ง บี สอง โอ้โหเหมือนการ์ตูนเลย บี หนึ่ง ว่าไง บี สอง อะไรอย่างเงี้ยโอ้โห ถ้าดาราสมัยนี้นะไม่ไม่มีแบบว่าพวกซิกแพคพวกกล้ามอะ เขาไม่เอามาเล่นหนัง
อืม ไอ้นี่อิจฉาแล้วไอ้เหี้ยนี่อิจฉา
เขาไม่เอามาเล่นหนังเพราะว่ามัน
อืมตอนนี้ชอบพระเอกแล้ว
มันเล่นแบบว่า หุ่นมันแบบว่าหุ่นมันมัน ไม่แน่นน่ะ ถ้าหุ่นมันไม่แน่นเขาไม่เล่นหนังจริงๆนะ ย่าลองมาดูดิสมมุติเขาคนบ้าเล่นหนังอะ ถ้าเกิดว่าหุ่นแบบว่าหุ่นแบบดีแต่ว่าบ้าเขาก็คงยาวมาเล่นหนังเหมือนกันนะ
อ๋อไอ้เหี้ยตัวไม่ดีมันชื่อลีโอ
ใช่ เอาละครับ
โหด
อืม
มันก็ต้องเอาพระเอกอะโหด
ได้
อืม โหวตโหวตอยู่อืม
แป๊บ
ใครก็โหวตพระเอก
น้ำมันไข่ ไก่เอาไข่อะไรเกิดกันครับ ไม่รู้ครับแต่ตอนนี้เก็บไข่ไปก่อน
อืม
พระเอกอะคุณแบบ หุ่นล่ำกำดี
พระเอกต้องได้อยู่แล้ว
ก็พระเอกอะ
กล้ามมันดี
ดูหุ่นดิ
อืม
ดูไอตัวไม่ดีลีโออะ หุ่นแบบฟิบอะ
อืม
เห็นปะ ลีโอไอตัวไม่ดีเพราะอะไรรู้ไหม
ตัวเหี้ยนี่
มันไอ้นี่มันโกง เอาเงินฟาดหัวเขาไง
อืม
ถ้าเกิดว่ามันไม่เอาเงินฟาดหัวเขามันก็ไม่ดี ดูพระเอกเดี๋ยวโหหุ่นดีทุกอย่าง ไอ้นี่หุ่นก็แฟบ ไม่เจอของดีแล้วครับ ของดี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 เจอครับ ของดี ครับกลับบ้านครับ ถึงเวลาแล้วที่เราจะกลับบ้าน
ตอนหลังมันก็ต้องแพ้เขา อืม อ๋อมันใส่ยา ไข่มันใส่ยา เอ้า
ก็บอกอยู่แล้ว
นั่งถึงว่ามาไวอ่ะ
เอาละครับ คืนแรกมันก็จะผ่านมาแล้วนะครับ ผ่านมาคืนที่สองได้อย่างรวดเร็วก็ยิ่งดีแล้วครับ แล้วก็จะไปต่อ part หน้านะครับถ้าเกิด part นี้ ก็สำหรับ part นี้ ถ้าชอบอย่าลืมกด like และกด subscribe ด้วยนะครับและอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตาม Mark Gamer TV ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้ว part หน้า เราก็จะมาลุยกันต่อแล้วครับ เฮ้สวัสดีครับ